ร้องดังเลย อยู่นอกฝั่งเลยค่ะ อยู่นอกฝั่งเยอะมากเลยค่ะวันนี้ นน ปลาเล็กจะอยู่ฝั่ง วันนี้ปลาเล็กอยู่ฝั่ง เต็มเลยค่ะ แต่ปลาใหญ่อยู่นอกฝั่ง ปลาเล็กเป็นกลุ่มเลยค่ะ โน่น เป็นแถว ตามฝั่ง ยาวมากเลยค่ะตัวนี้นู่นน่ะ โอ้ย แสงไม่ชัด โอ้โห ปลาดิ้น ดูกลุ่มนี้ปลาใหญ่จะเข้ามาไหม นี่ค่ะ กลุ่มปลาเล็กตะกี้โฉบไปแล้วโฉบไปแล้ว มันจะมีมากวนเขาอีกไหม ถ้าเขาจับกลุ่มกันอยู่เยอะขนาดนี้ ปลาใหญ่ก็จะมานะคะที่จริง ตะกี้ก็เอาไปแล้ว ไวมาก ตัวที่เขาดื้อเขาก็ดื้อมาก ตัวใหญ่อะ รอแต่ดักจะเอาปลาเล็กไป นี่เขาจะเกาะกลุ่มกันอยู่ จะเป็นตะเพียน จะเป็นปลานิล หรือว่าจะเป็นคางดำ เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ตรงนี้ค่ะ ตะเพียนปลานิล <chuckles> ปลานิลกับคางดำนี่คล้ายกันมาก เหมือนกันเป๊ะเลย แยกไม่ออกเลย โอ้โห ปลาใหญ่มาแล้ว ปลาใหญ่มาแล้ว มาแล้ว มุมนี้ก็จะมืด ต้องอาศัยแสงแดด ต้องอาศัยแสงแดด ใต้ร่มไม้ โอ้โห เอาไปแล้วใหญ่มาก <chuckles> ขนาดกายังตื่น ขนาดกาก็ยังตกใจร้อง เนี่ยมาเฝ้าอยู่นี่ค่ะ นะ ยาวทีเผลอ นั่น นั่น ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว อย่าทำ อย่าเอาทีเผลอก็แล้วกัน ถ้าเราเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไปก่อน ตั้งท่าใหม่แล้ว ตั้งท่าใหม่แล้ว อันน่ะ มาใหม่แล้ว นั่นน่ะ น้ำสะเทือนไปแล้ว ภาพจะไม่ชัดเพราะว่าน้ำสะเทือน น้ำเป็นคลื่นไปแล้ว โอ้ โอ้โห นี่มาแล้ว <chuckles> จ้องอยู่ค่ะ จ้องอยู่ ปลาเล็กเขาก็ฉลาด มาอยู่ตามรากไม้ หาที่กำบัง ฉลาดนะ ปลาใหญ่จะเข้าไม่ได้ถ้าตื้นแล้วก็มีรากไม้ เห็นไหมคะ ได้ไปแล้วอยู่ข้างๆคุณยายโอ้นกนกนก นก โอ้ ใหญ่มาก ขึ้นมาเอาปลาเล็กไปแล้วค่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ถ้าออกจากแสงแดดก็จะมองไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ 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 ไหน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  ไปไหนละ โอ้ มุ่งหน้ามาเลยค่ะ มุ่งหน้าตรงมาเนี่ยเอากาทำ โอ้ย เสียงดังมากเลย กำลังดูปลาอยู่ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไล่กาก่อน ไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ยเสียงกา ไม่หนีไปไหนเลย วุ่นกันแล้ววุ่นกันแล้วตรงนี้วุ่นกันแล้วค่ะ เขาพยายามขึ้นมาสูงนะปลาเล็กอ่ะ ปลาใหญ่จะว่ายเข้ามาไม่ได้ว่ายน้ำขึ้นมาไม่ได้ เสียงเครื่องสูบน้ำดังมาก
นี่คอนโดเล็กๆอ่ะไม่ได้เสียงดังใช่ไหม
อื้อหือ ไปแล้ว โอ้ ตอนเข้ามาฝั่งแล้วทีนี้ เข้ามาฝั่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ เนี่ยพวกนี้พยายาม <laughs> หลบหลบหลบ อยู่ใต้ไม้ แน่น นั่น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 เอาไปแล้วค่ะ เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว ไวมาก โอ้ เสียงดังเครื่องสูบน้ำ ไหวไหมเนาะ เงียบเลยเครื่องสูบน้ำเงียบแล้วค่ะ โอ้ นู่นนะคะนู่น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  ไปแล้วไปแล้ว ถ้าแบบนี้เดี๋ยวปลาใหญ่ก็มา <laughs> เนี่ยเดี๋ยวปลาใหญ่ก็มา ทำแบบนี้เดี๋ยวปลาใหญ่ก็มา ถ้าเขามารวมกันเยอะๆนี่ปลาใหญ่จะมา ดูเสียงกานี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกไป กระจายออกไปแต่ปลาใหญ่มา ลมลม นั่งดูปลาก็มี ปลาใหญ่ก็ขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศโอ้มืดวันนี้ไม่มีแสงแดดค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อืม ลมมาลมแรง ลมแรงต้องปิดไว้ โอ้ ทางโน้นนะคะ ยุบยับยุบยับ มาดู <laughs> มาดูทางนี้โอ้โห ไปแล้วคนเดินมาเขาก็หนี โอ้ มากันเป็นแถวตามฝั่ง นู้นเลยค่ะ ปลาช่อนก็ขึ้นมาด้วย ปลาเล็กปลาน้อยอยู่รอบๆรอบๆไปหมดเลยค่ะ ดูปลาช่อนตัวนี้ ดูปลาช่อนตัวนี้ โอ้ปลาดิ้นแรงมากเลยทางโน้น โอ้โหอะไรอ่ะ ดูนู่นทางโน้นอ่ะดิ้นแรงมากเลย โอ้ยปลาดิ้น มองว่าทางโน้นปลาใหญ่ดิ้น วันนี้ดูปลาเล็ก ภาพไม่ชัดไม่มีแสงแดดค่ะวันนี้ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ก็ขึ้นมา ปลาใหญ่ก็ต้องอยู่ตรงนั้น น้ำลึก ริมฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาเล็ก คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พามาดูป่า พามาดู <laughs> ภาพบรรยากาศที่บึงค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ ไปทางโน้นก็จะเป็นปลาเหมือนกันนะคะโน่น โน่น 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 เป็นทิวยาวตามฝั่ง ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ ยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน ป่าดิ้นแรงมาก เจอกันคลิปหน้านะคะอุ้ยปลากลุ่มนู้นกลุ่มนู้น ยิ่งดูก็ยิ่งเพลิน เก็บภาพบรรยากาศที่ริมบึง เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR พามาชมภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนแต่ละวัน ดูปลาค่ะ ไปดูปลาเล็กก็ดูปลาใหญ่ ไม่ดูปลาใหญ่ก็ดูปลาเล็ก ดูนกไป ดูกระรอกไปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เยอะแล้ว <laughs>